โอ๊ยไม่รู้เหรอคะ พออนุทินอยู่ไหน รบกวนเปิดกระจกหน่อยค่ะ อยากรู้ว่ามีฆาตกรอยู่ในนี้ไหม ใครคะเนี่ย ชื่ออะไรคะอันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
จะชื่ออะไรก็เรื่องของ
ชื่ออะไรคะคุณเป็นคนของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมาจากพรรคอะไรคะ มาจากพรรคอะไรคะ
ไปนะครับ
เป็นมาจากภูมิใจไทยหรือเปล่าคะ
ทำไมล่ะครับ
มาจากภูมิใจไทยใช่ไหม
ปัญหาอะไรหรือเปล่า
มาจากพรรคอะไรคะ
พรรคภูมิใจไทยครับ
อ๋อพรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้
เอามาเลย
พรรคภูมิใจไทยอยู่ตรงนี้
คนอย่าขัดขวาง การเดินทาง มีปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาค่ะเพราะว่าเนี่ยมันข้ามไป แล้วมันกำลังจะมาจับมือพรรคเพื่อไทย
อะไร
โอ๊ยไม่รู้เหรอคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้เลยเหรอคะว่ามีประชาชนกี่คนบ้างจากโควิด
ทราบครับ
ไม่ทราบเลยเหรอคะ
ทราบครับ
22,933 คนนี่ต้องมาแล้วรู้บ้างปะ
ไม่ทราบ
เยียวยาให้เขาอย่างแต่ละคนอ่ะฮะพรรคภูมิใจไทยอ่ะ นี่คือรถของภูมิใจไทย
เชิญเลย
อย่ามาแตะต้อง อุ้ยไม่แตะต้องตัวรถเลยนะ ทำไม
ใช้ภาษา
ไม่จำเป็นต้องคุย ดีๆคำพูดดีๆเนี่ยคุยกับคนดีๆทำไมต้องคุยกับอย่างเงี้ยทำไมต้องคุยเพราะ
อย่างนั้น เน่าตรงไหน
เหม็นเนี่ยกินปลาก็เหม็น
เหม็นเหรอ
เออ
แล้วของคุณเหม็นไหม
อะดมดูก็ได้
นี่
พอ อนุทินอยู่ไหน
เข้าไปตั้งนานแล้ว
โอเคก็เนี่ยคันนี้ของภูมิใจไทยอ่ะ
ไหนอะ ไหนอะ
อ้าวเป็นคนของภูมิใจไทยไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้ว
แล้ว
คนของ ประเทศไทย
ว้า
ว่า อะไรนะครับ นั่นคืออะไรครับ
เป็นคนของประเทศไทย
ใช่
อ๋อ
แล้วคุณใช่คนไทยหรือเปล่า
เป็นพรรคอันดับหนึ่งป้าเขาเรื่องป้า ก็ไม่ใช่
อะไรนะ
โอ้
อะไรครับ
เดี๋ยวเวลา
เดี๋ยวเวลาก็หลบไปสิ
ประชาชนจำไว้เลยนะคะ อะไรจะไปทำอะไรเขา
ผมทำอะไรคุณ
ติดไหม
แฟร์ผู้แฟร์ผู้แฟร์ ผู้แฟร์ครับ